Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยในปีนี้ในราคานี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมและทำไมควรซื้อหรือไม่ควรซื้อเดี๋ยวเรามาเหลากันละกัน สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่ายังไงเขาก็เป็นตระกูลตัวท็อปถึงแม้ว่าจะออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับออกมาเมื่อ สอง ปีที่แล้วก็ตามนะแต่ว่าด้วยที่เขาเป็นซีรีส์ Note ซีรีส์สุดท้ายที่ใช้ชื่อว่า Note แต่ไม่ใช่รุ่นสุดท้ายที่รองรับปากกาเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเทคโนโลยีหลายอย่างที่เป็นตัวท็อปที่เขาอัดฟีเจอร์ฟังก์ชันทุกอย่างให้เนี่ยฮาร์ดแวร์ต่างๆนานาเผลอๆเนี่ยผมว่าในราคาเท่ากันครับดีกว่ามือถือในยุคปัจจุบันอีกตัวนี้ของผมที่จัดมาจะเป็นตัว สี่จี นั่นเองไม่ได้จัดตัว ห้าจี มานั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนตัวผมเองนั้นไม่ได้ใช้ตัว ห้าจี เลยเพราะว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของผมมันเป็นแพ็กเกจคล้ายๆแบบซิมลูกเทพอะใช้แบบ Unlimited สี่จี ของผมก็สบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าผมต้องการความแรงจริงผมก็มีเน็ตที่บ้านอยู่แล้วเนาะใช้การอัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนานามือถือผมก็เลยไม่ได้ที่จะใช้ ห้าจี แล้วถ้าเกิดใช้ตัว ห้าจี เนี่ยแน่นอนด้วยตัวเนี้ยมันมันมีจุดอ่อนในเรื่องของการบริโภคแบตเตอรี่ก็เลยเลือกเป็น สี่จี ก็พอเดี๋ยวเรามาเล่าสเปคคร่าวๆกันก่อนเลยหน้าจอเขาจะเป็นตัว Dynamic AMOLED แบบ ทู เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็น Adaptive ด้วยสามารถเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้ปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ได้เป็น เอช ดี อาร์ เท็น plus นะขนาดอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วความละเอียดอยู่ที่ สอง เค เลยหน้าจอค่อนข้างคมกริบเลยนะตัวนี้ครับชิป
Okay.
ซี พี ยู จะเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ เป็นสถาปัตยกรรมแบบ เจ็ด นาโนเมตร Storage ในเครื่องจะให้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก แรมตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด กิก แต่ถ้าเป็นตัว ห้าจี จะให้แรมมาอยู่ที่ สิบสอง กิกนั่นเองรองรับ Micro เอส ดี card ได้หนึ่ง เทราไบต์พอเชื่อมต่อครับจะเป็น ยู เอส บี Type C แบบ สามจุดสอง สามารถเอาไปต่อ live stream อะไรได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเขา support อยู่แล้วส่วนเรื่อง Storage เนี่ยเขาจะให้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ซึ่งเขียนอ่านได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยแบตเตอรี่ครับตัวนี้จะให้มันน้อยหน่อยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วบวกกับชิป ซี พี ยู ที่ตัวเนี้ยคนบ่นเยอะว่าแบบโหกินพลังงานเยอะมีปัญหาอะไรเงี้ยรองรับ fast charge สูงสุดที่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นมันมีอะไรที่เด่นกว่ามันมีอะไรที่ด้อยกว่าบ้างแล้วคุณควรซื้อหรือไม่ควรซื้อยังไงจุดเด่นของเขานั่นก็คือชิปของเขาแรงอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าชิปของเขาเป็นชิปตัวท็อปเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ ที่แรงณปัจจุบันก็ยังแรงอยู่ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้เรื่องตัดคลิปวิดีโอคุณก็สามารถตัดผ่าน KineMaster ได้หรือคุณจะใช้ในเรื่องของการเล่นเกมก็สามารถที่จะปรับได้สูงอาจจะไม่ได้ปรับได้สุดหรอกแต่ปรับได้สูงแน่นอนซึ่งใน rate ราคานี้มันก็จะมีหลายตัวเนาะให้ชิป Snapdragon มานู่นนั่นนี่มันแรงแต่ว่าตัวนี้ไงมันก็ยังแรงอยู่เพราะว่ามันออกมาตั้งแต่สมัยนั้นและเป็นตัวท็อปเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเฮ้ยใน rate ราคานี้ตัวนี้ก็ไม่ได้ด้อยกว่ามือถือในยุคปัจจุบัน สอง กล้องเขาเนี่ยตบตายทุกตัวครับที่เป็นมือถือในราคา mid range เท่ากันในยุคนี้คือตัวเนี้ยพอราคามือสองมันไม่มีมือหนึ่งแล้วไงราคามือสองมันร่วงลงมาเหลืออยู่ประมาณหมื่นกลางๆซึ่งมันมาชนกับพวกมือถือยุคใหม่ๆที่เป็น rate ราคาเดียวกันอ่ะผมบอกเลยฮาร์ดแวร์ยังก็สู้ตัวนี้ไม่ได้เยิ่งเฉพาะเรื่องกล้องนะครับเลนส์หลักเขาให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน periscope ก็ให้มา สิบสอง ล้าน Ultra Wide สิบสอง ล้าน อัดวิดีโอได้ถึง แปด เค อย่างเงี้ย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมอย่างเงี้ยได้ได้กล้องหน้ากล้องหลังเลย กล้องหน้าก็ให้มา สิบ ล้าน แบบมี auto focus อีกวิดีโออัดได้ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม บอกเลยว่ามันโหดมาก ภาพนิ่งเรื่องของการถ่ายรูปเรื่องของงานวิดีโอของตัวเนี้ย แล้วผมไปถ่ายงานบ่อยมากเว้ยเวลาผมเอาไปถ่ายแบบงานไหนที่มันไม่สามารถที่จะเอากล้องใหญ่ไปได้ ต้องใช้มือถือถ่ายแทนหรืออะไรเงี้ย ผมก็ใช้ตัวนี้แหละถ่าย แล้วก็บอกเลยว่าในยุคที่มันเป็นยุคแบบ พี ดี พี เอ แบบเนี้ยเวลาเราไปถ่าย vlog ถ่ายอะไรเนาะก็กลัวจะติดหน้าคนติดอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาก็มีโหมดถ่ายแบบเป็น Portrait Mode มาให้ ซึ่งก็ตัดขอบดีเลยไม่ได้แพ้แบบ iPhone ในในโหมด Cinematic เลย แล้วในราคาเท่านี้เองอะถ้าคุณอยากจะใช้ iPhone ที่มีโหมด Cinematic ใช่ไหมคุณก็ต้องเป็น iPhone สิบสาม Series ขึ้นไป ซึ่งราคามันก็อยู่เริ่มต้นที่เท่าไหร่สองหมื่นกว่า สามหมื่นนะตัวนี้อยู่ที่หมื่นกลางๆเอออันนี้ยอมรับจริงๆ ว่าไปมันก็ออกมา สอง ปีแล้วฮาร์ดแวร์ในยุคนั้นก็คือมันก็จัดมาให้เต็มที่อ่ะพอมาเป็นยุคนี้คุณก็ชั่งใจแล้วกันว่าคุณจะซื้อมือหนึ่งหรือคุณจะซื้อตัวท็อปรุ่นเก่ามือ สอง ที่ยังแบบโหดอยู่อะในยุคณปัจจุบันครบอะเอาจริงครบจริงๆนะครับผม สาม ครับตัวนี้มีปากกา ซึ่งใน rate ราคานี้ถ้าไม่ใช่ตัวท็อปเหมือนกันที่เป็นตัวมือ สอง เป็นรุ่นใหม่ๆ มันน้อยแบรนด์มากที่จะมีปากกา อันนี้เป็นอะไรที่unique จริงๆ ที่เป็นเฉพาะจริงๆสำหรับตัวนี้มีปากกาถามว่าดียังไง ตอนแรกผมไม่เคยคิดเลยว่าผมใช้ iPhone ผมใช้มือถือรุ่นอื่นที่มันไม่มีปากกา มันก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้นี่หว่า เพราะมันไม่มีให้ใช้ไง แต่พอผมได้มาใช้แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่เฮ้ยพอดีแบบมันมีเหตุที่ให้ต้องให้เราเซ็นเอกสารอะอย่างเช่น มีเอกสารเข้ามาในอีเมลอย่างเงี้ยเขาส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มานู่นนั่นนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเลขาผมแบบเออทำตัวเอกสารสักอย่างหนึ่งอะเอาไว้ไปแบบส่งให้ลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วผมต้องเซ็นใช่ไหมเขาก็ส่งไฟล์ พี ดี เอฟ มาให้ผม ผมก็เปิดไฟล์ในโทรศัพท์เว้ยปุ๊บผมก็หยิบปากกาออกมา แล้วผมก็เอาปากกาตัวเนี้ยถ่างตรงช่องที่ผมต้องเซ็นแล้วผมก็เซ็น แล้วผมก็เขียนวันที่อะไรก็ว่าไป แล้วผมก็เซฟกลับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วผมก็ส่งผ่านมือถือผมในฝั่งอื่นก็ทำได้
Okay.
iOS ก็ทำได้ถ้าคุณมี iPad แต่ว่าในกรณีคุณไม่ได้พกล่ะ คุณพกเครื่องเดียวอย่างเงี้ยอย่างเนี่ย Galaxy Note เนี่ยเกิดคุณอยู่ข้างนอก คุณไม่ได้แบบพกอะไรไปเยอะอะมือถือเครื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าในยามฉุกเฉินที่สำคัญสำคัญจริง ๆ แบบเนี้ยมันช่วยคุณได้ สี่ ครับ จอสวยมาก อันนี้ยอมรับเลยว่าจอสวยจริง จอของ Samsung ครับ สวยอยู่แล้ว เป็นจอความละเอียด ทู เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ซึ่งมันไม่ได้เอาอะมันไม่ได้ด้อยกว่ามือถือยุคใหม่ๆอะมือถือยุคใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาเป็นมาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันหมดแล้วใช่ป่ะ ตัวนี้ให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาตั้งแต่สองปีที่แล้วอะมันก็เลยทันสมัยจนถึงทุกวันนี้ไง เออ แล้วจอของ Samsung อะมันสวยอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยครับทำงานได้แบบสบายๆ จอไหลลื่น ดูหนังนี่คุณไม่ต้องห่วงเลยครับ โอ้โห สีสดสวยใสมากสำหรับจอ Dynamic AMOLED ห้า ครับ ตัว Reverse Charge มีประโยชน์นะคุณ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ย แบตเขาจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าหูฟังที่ผมใช้ iSuper ตัวนั้นมันสามารถรองรับ Wireless Charge ซึ่งผมไม่ต้องพกอะไรไปเยอะไง ก็พกไป สอง อย่างเวลาผมจะฟังหูฟังหรือจะบินไปต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย Reverse Charge ถ้าเกิดหูฟังแบตหมดสามารถชาร์จ reverse ผ่านตัวนี้ได้ มือถือที่ผมว่ามันจบในตัวเดียวได้อะทีเนี้ยเราพูดจุดเด่นไปเยอะแล้วเนาะคุณไปดูรีวิวเต็มของเจ้าไหนก็ได้ จุดพิจารณากันบ้างดีกว่า หนึ่ง แบตโคตรไหล อันนี้ยอมรับเลย คือมันเป็นปัญหาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วที่เขาเปิดตัวมา จนถึงณปัจจุบันดูหนังฟังเพลงเนี่ย ผมลองดูหนังนะ แบบแสง ห้าสิบ แสง ห้าสิบ เนี่ย ดูติดต่อกัน หนึ่ง ชั่วโมงครับ แบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ลดลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าชิปแรงหน้าจอสวยอะไรหลายๆอย่างฮาร์ดแวร์ของเขาคือให้มาเป็นแบบคือมันตัวท็อปอะเนาะก็เลยค่อนข้างจะบริโภคพลังงานมากพอสมควรอืมก็มันก็แก้ไม่ได้เว้ยคือซอฟต์แวร์มันก็สุดแล้วนะ แต่ว่าตัวชิปของเขาที่เป็น เก้าเก้าศูนย์ณตอนนั้นค่อนข้างที่จะบริโภคพลังงานเยอะมาก มันเลยทำให้รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าแบตไหลรุ่นหนึ่งเลย ถ้าคุณใช้งานเขาแบบ best performance ใช้ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่าย vlog ใช้เล่นเกม ใช้เสพโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยอยู่ได้ไม่ครบวันเว้ย เออจริงๆ ต้องคอยสิงปลั๊กชาร์จอยู่ตลอดเวลาด้วยความกังวล เป็นอะไรที่น่ากลัวนะ โชคดีที่เวลาผมไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย บนรถก็จะมีที่ชาร์จ คือผมพอเพิ่งขึ้นรถปุ๊บเสียบชาร์จไว้ก่อนเลย เอาให้มันแบบให้ได้มากที่สุดแบตให้มันคงเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุด หรือให้มันเต็มตลอดเวลา กลายเป็นความรู้สึกแบบนั้น เป็นคนที่ชอบสิงปลั๊กแบตลดนิดเดียวคือต้องชาร์จ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญ และเป็นจุดข้อพิจารณาที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยต้องคิดดีๆ ถ้าจะจัดน้องเขามาใช้ performance เขาดี แต่การบริโภคพลังงานต้องปรับตัวจริงๆ ข้อที่ สอง เขาเนี่ยสามารถที่จะอัปเดตได้ แต่ด้วยที่เขาออกมาแล้ว สอง ปี แล้วโดยสถิติแล้วเนี่ยรุ่นท็อปของตัว Samsung จะอัปเดตติดต่อกันได้ยาวนานที่ สาม ปีแบบอัพข้ามเวอร์ชันแต่ว่าเรื่องของอัพ Security นะอัพให้ถึง ห้า ปีอยู่แล้ว หมายถึงว่าหลังจากที่คุณอัพเวอร์ชันไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นก็ยังใช้ต่อได้อีกประมาณปีถึง สอง ปี ถึงจะใช้พวกแอปต่างๆนานาไม่ได้แล้ว ก็ด้วยที่ออกมา สอง ปีแล้วเนาะนั่นหมายความว่าน่าจะไปต่อได้อีกประมาณเต็มที่เลยนะ ปีนี้อัพเวอร์ชันเป็นตัวอาจจะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ แล้วก็ใช้ต่อได้อีกประมาณ สองถึงสาม ปี โดยที่ยังมีการอัพ Security Patch ให้อยู่ มันมีน้อยแบรนด์มากที่จะอัปเดตให้แบบยาวนานเท่า Samsung อันนี้ก็ต้องบอกไว้นะครับ ผมมองว่าในเรื่องราคากับค่าตัวเขาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณอยากได้อัปเดตยาวนาน คุณก็ไปเล่น iPhone ครับ แต่ iPhone มันจะไม่ได้ performance ขนาดนี้ไง iPhone เขาเน้นแบบใช้ง่าย ใช้แบบทั่วๆไปเน้นความเสถียรมากกว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลาย ข้อที่ สาม ครับ เรื่องของอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นเคส ฟิล์มอะไหล่อ่ะแน่นอนละมันออกมา สอง ปีแล้ว อาจจะเริ่มหายากขึ้น แต่ก็หาได้และด้วยที่เป็นตัวท็อป ยังไง ศูนย์เคลมหรือศูนย์บริการหลังการขายของ Samsung ยังไงก็ต้องมีด้วยที่เป็นซีรีส์ตัวท็อปแต่ถ้าเป็นพวกซีรีส์แบบกลางๆเช่นพวก mid-range อย่างเงี้ยถ้าเป็นรุ่นเก่ามากๆเนี่ยผมว่าหายากกว่ารุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะรุ่นท็อปเนี่ยส่วนใหญ่จะมีไปเช็คดูในเว็บยังมีอยู่เลยนะสามารถเปลี่ยนแบตได้อะไรได้ซึ่งตัวเนี้ยเช็คแล้วไงสถานะแบตเตอรี่ก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ได้แบบเสื่อมยังไม่ได้อะไรก็ถือว่าโอเคเรื่องของความร้อนแบตเตอรี่ที่ลดเร็วมาพร้อมกับความร้อนที่เวลาเราใช้งานหนักๆอย่างเช่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอติดต่อยาวนานกลางแจ้งหรืออยู่ในที่ร่มก็แล้วแต่หรือการเล่นเกมเล่นเกมไปได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยด้วยที่มันปรับกราฟิกได้สูง ซี พี ยู มันแรงมันมากับความร้อนพอมาความร้อนแบตเตอรี่ก็ไหลเร็วมันพ่วงกันหมดอะนะเรื่องความร้อนนี่สำคัญนะครับตัวนี้ยังถือว่าร้อนอยู่นะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra สี่จี ใช้แล้วผมรู้สึกสนุกกับเขา Storage ก็เยอะแรมเยอะมีปากกาคือมันตอบโจทย์ทุกอย่างก็ถ้าใครสนใจนะก็ลองลองไปหาดูแล้วกันนะครับมือสองก็มีมากมายสำหรับวันนี้ผมและ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra สี่จี ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ